โอเคนะครับ เรามาอยู่กันในโรนินนะฮะ เรามาดูอุปกรณ์ในการต่อสู้ของเรานะครับ เริ่มจากดาบ ยังใช้เป็นดาบคู่ลมหมุนเหมือนเดิมนะฮะ การโจมตี สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เสื้อครับ เสื้อเป็นพลังชีวิตนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ สร้อยครับ กระบวนท่า หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แหวนครับ กระบวนท่า สามร้อยสี่ แหวนอีกอันครับ โจมตีเพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับ โจมตีอีก หนึ่งร้อยสาม นะครับ นี่นะครับ ค่าการโจมตีรวมครับ ห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ พลังชีวิต หนึ่งพันเก้าร้อยสาม กระบวนท่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็การฝึกซ้อมครับ นี่ครับ ตามที่เห็นเลยนะฮะ ตามนี้นะครับ แล้วก็เราไปอยู่ในตอนที่สองครับ พายุหิมะคลั่งนะครับ เรื่องความสามารถนะครับ อันนี้ก็ต้องเอ่อ ผมเอาอันที่สามนะครับ ถ้าใครที่เจอแบบนี้นะ อาจจะเอาม้วนหนังสือก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะได้ความช่วยเหลือจากสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ เป็นลมหายใจสุดท้ายนะฮะ สู้กับหมาป่านะครับ นี่นะครับ รอบนี้เรามีแมวนะฮะ มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ มาดูฉากที่สองครับ ปัดได้นะครับ ปัดได้อีกแล้วครับ นี่ครับ คราวนี้นะฮะ ถ้าเจอสามอันแบบนี้นะ ผมจะเลือกอันสุดท้ายนะครับ โจมตีคริติคอลเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูฉากที่สามครับ นี่ครับ นี่ฮะ เรียบร้อย ดูฉากที่สี่ครับ ปัดไปฮะ บอกไว้ก่อน ปัดไปครับ นี่ คราวนี้ผมเลือกอันสุดท้ายนะครับ เพิ่มพลังการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉากนี้เราต้องจัดการหมาก่อนนะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนครับ บอกไว้ก่อน ลุยครับคราวนี้ อ่าโอเคครับได้ ผมจะเอาดาบนะครับดาบนรกนะครับเป็นดาบไฟนะ
その力はお主のものだ。
นี่ครับจะมีไฟ เผามัน เผาฮะ บล็อกไว้ก่อนสวนครับ นี่ฮะ อ่าคราวนี้นะฮะ ผมเลือกอันสุดท้ายนะฮะ พุ่งโจมตี อ่าพวกนี้จะมาไวนะ บล็อกไว้ก่อน บล็อกไว้ก่อนครับ นี่ อ่าเจอหมาป่านะครับฟันให้เละครับ ต้องรีบฟันมันนะไม่งั้นมันจะมาข่วนเรานะมันข่วนเรา อุ้ยโอ้โหโดนข่วนอีก โอเค อันนี้ก็ ระหว่างนะครับหนึ่ง สอง สามนี่เลือกได้หมดเลยนะแต่ว่าผมจะเอาอันสุดท้ายนะครับ เพิ่มความแม่นยำนะ ในฉากที่เก้าครับจากการหมาให้เละครับ นี่ครับ critical ครับ critical สีแดงอย่างเดียวเลยครับ บล็อกไว้ก่อนครับฟันฟัน นี่ครับเผาฮะ บล็อกไว้ก่อน ฟัน นี่ฮะ มาคราวนี้ฉากที่สิบครับเจอบอส
久しぶりに一儲けできそうだな。
เล่นให้เร็วครับ นี่ครับจังหวะที่มันจะตันครับใส่ไม่ยั้งครับ เรียบร้อยฮะ
必ず復讐してやる。
นี่นะครับประมาณนี้ครับสำหรับฉากที่สิบครับ ส่วนเลือกความสามารถนี่ก็ลองดูได้เลยนะครับ ชอบอันไหนนะฮะแต่ผมจะเน้นการโจมตีหรือว่าการติด critical นะครับจะ ทำให้จัดการคู่ต่อสู้ได้ ไวขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้
สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ